คือค่าสมัครสมาชิกนะ แล้ว 7,510 บาทเนี่ยเป็นตัวที่เต็มโปร เต็มโปรคือเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ก็คือหยงเหิง หยงเหิงซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครบ 3,825 คะแนน แต่หยงเหิงเป็นตัวที่คะแนนเยอะที่สุดเหมือนของที่พี่เคนลงโปรของหลงเขาก็ออยลงโปรนั่นแหละ เออนั่นแหละ แล้วก็สินค้าแบรนด์ถัดไปก็เนี้ยพี่เคนมาดูตรงนี้ ขออนุญาตค่ะ อันนี้ถ้าสมมติว่าพี่เคนมีเพื่อนทำสบู่ แบงค์มีเพื่อนทำสบู่สามารถเอามาฝากขายที่จอยคอยได้ อันนี้คือสินค้ากลุ่มที่สอง กลุ่มแรกใครมีสินค้าสามารถเอามาฝากขายได้ ซื้อสินค้ามีคะแนนเหมือนกัน แม้ท่านจะราคาถูกราคาสมาชิก ทุกอย่างมีคะแนนเห็นไหมคะ แล้วก็กลุ่มถัดไปก็คือสินค้าที่เราเห็นในเซเว่น เห็นไหมเห็นไหมในเซเว่นเนี่ยสินค้าพวกนี้เราเห็นในเซเว่น และที่นี่เรามีคะแนนทุกตัวเลยมีป้าย ป้ายนี่คือคะแนน เนี่ยไปดูทางนี้ก็ได้ค่ะไม่มีคนยืนอยู่อ่ะมาเรามาตรงนี้พี่แบงค์ เนี่ย สินค้าทุกตัวเห็นไหมอันนี้ที่เราเห็นในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะพี่เคนเนาะเห็นไหมทิชชู่ มีคะแนน ทุกอย่างมีคะแนนหมดเลย เออ อันนี้คือสินค้าเขาเรียกว่าสินค้ากลุ่มที่สามคือสินค้ากลุ่มเครือสาพัฒน์ ที่เขาส่งร้านสะดวกซื้อทั่วไปถามเป็นห้างขออนุญาตน้องเอ่ยบิ๊กซีแมคโครโลตัสพวกนี้ของพวกนี้ส่งห้างพวกนี้ แต่เขามาเป็น partner กับเรา ใช่ไปซื้อห้างที่อื่น ไม่มีคะแนนนะแต่มาซื้อที่จอยคอยมีคะแนนเขาเรียกว่า เครือข่ายชวนกันมาซื้อ ซื้อที่ไหนได้ประโยชน์ เราไปซื้อที่อื่นเราเสียประโยชน์ถูกต้อง ซื้อทิชชู่ที่นี่มีคะแนนพี่เคนซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มที่นี่มีคะแนนซื้อมาม่าปลากระป๋องที่นี่มีคะแนนแม้กระทั่งที่แท้หวยแม้กระทั่งบัตรก็ยังมีคะแนนเลย ที่ไอ้พวกร้านช็อปได้ไหมไม่ได้นะแต่ที่นี่ของให้เราเป็นหุ้นส่วนเต็ม วันนี้สิทธิของหุ้นส่วนเต็มคือหนึ่ง เราไปแนะนำใคร แนะนำคนที่พี่ใหญ่พูดอะเอาคนที่เชื่อเราเห็นไหม มีโอกาสได้วันละพัน แต่เราชวนคนไปซื้อห้างสะดวกซื้อที่อื่นมีโอกาสได้เงินพันไหม ไม่มีมีแต่เสียพี่เคนชวนไปซื้อเยอะเท่าไหร่แล้วก็เสียแต่ชวนมาซื้อที่นี่เรามีแต่ได้ พี่ก็เป็นหุ้นส่วนเต็มกับเราแล้วนะพี่เขาก็ไปนั่นนั่น อันนี้เราคือน้องใหม่นะพี่แบงค์